จะเสริมจมูกอัพดั้งทั้งทีต้องปังให้สุดกับคุณหมอต้นปิยพลพัฒนาคู คุณหมอเจ้าของพีเมดคลินิกที่ออกมาอัปเดตเทรนด์เสริมจมูก 2023 ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการศัลยกรรมมานานมากกว่า 10 ปี งานนี้ทางด้านคุณหมอต้นขอมาการันตี ทรงไหนดี ทรงไหนปัง ทำแล้วปลอดภัย สวยหล่อแบบมั่นใจหายห่วง
ครับผมหมอปิยพลนะครับจากพีเมดนะครับก็คือเทรนด์การทำจมูกในปีนี้นะครับ 2023 เนี่ยก็ มันก็จะมีการพัฒนาการของเรื่องของศัลยกรรมมากขึ้นนะครับเราจะได้ยินเรื่องของการทำจมูกด้วยซี่โครงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการแบบพัฒนามาเรื่อยๆนะครับเนาะเทรนด์ปีนี้ที่มาแรงจริงก็เป็นเรื่องของการทำจมูกด้วยซี่โครงนะครับครับก็คือโดยปกตินะครับโดยสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีการทำซิลิโคนเนาะแต่ว่าก็คืออันนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของทรงนะครับเรื่องของปลายที่มันอาจจะมีการบางได้นะครับเนาะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตคือมันอาจจะมีการสั้นหรือพวกนี้ขึ้นมาได้ดังนั้นเนี่ยพอเราเปลี่ยนมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีการทำเป็นแบบผนังกั้นจมูกนะครับตอนสมัยก่อนก่อนหน้านี้ประมาณสัก 4-5 ปีก็เริ่มบูมตอนนั้นเรื่องของผนังกั้นจมูกก็จะบูมค่อนข้างเยอะแต่พอทำไปทำมาเนี่ยพอผ่าน 4-5 ปีไปเนี่ยคนที่เคยทำผนังกั้นจมูกมาเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาแล้วเริ่มแบบบางทีมันอาจจะมีการ drop มีการหดหรือว่ามีการอะไรพวกนี้ดังนั้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการพัฒนา นวัตกรรมที่ทำให้การทำผนังกั้นจมูกแข็งแรงมากขึ้นนะมีเทคนิคมากขึ้นประสบการณ์การทำมากขึ้นเนี่ย ผลงานต่างๆมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดังนั้นน่ะ มันก็จะมีส่วนที่ก่อนหน้านี้ที่มีช่วงที่แบบเคยทำผนังกั้นจมูกมาแล้วก็แก้นะครับแล้วก็กระดูกหูเนี่ยเราใช้ในกรณีของตรงปลายจมูกบางทีเวลาพอเราต่อผนังกั้นจมูกเนี่ยกระดูกมันไม่พอกระดูกหูเนี่ยเราจะเอามาใช้ในส่วนของปลายจมูกเพื่อทำให้มีความมนมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการทำแบบซี่โครงเนี่ยคือจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมก็คือโดยลักษณะเนี่ยตัวซี่โครงเนี่ยก็คือเราจะเจาะรูเล็กๆตรงชายโครงนะครับตรงใต้ราวนมเนาะเจาะมาประมาณหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอามาแต่งแล้วเรามาต่อซึ่งอันเนี้ยคือเราจะเอามาแทนค่าตัวผนังกั้นจมูกที่เราเคยต่อแต่ด้วยความว่าบางคนผนังกั้นจมูกบางหรือเคยทำมาแล้วเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนวัสดุจากผนังกั้นจมูกเป็นซี่โครงเพื่อความแข็งแรงนะครับประมาณจุดเด่นอยู่ที่ความแข็งแรงนะครับแล้วก็อีกอย่างเป็นเรื่องของเป็นของตัวเราเนาะก็คือถ้าเกิดซี่โครงเนี่ยคือบางคนก็อาจจะมีการแบบว่ามีการกลัวว่าเอ๊ะมันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตไหมการทำงานไหมหรือว่าไปยกของหนักออกกำลังได้ไหมคือโดยปกติแล้วเนี่ยซี่โครงเราเนี่ยมันมีหลายซี่แล้วมันมีโครงยึดอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการที่เราตัดซี่โครงเล็กๆในจุดที่ไม่ได้สำคัญมากเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นอันตรายแล้วก็เขาก็ใช้กันมาค่อนข้างนานก็มีความปลอดภัยนะครับในการทำผนังกั้นจมูกกับการทำซี่โครงเนี่ยหลังทำทันทีเนี่ยทรงมันจะเหมือนกันไม่ได้ต่างกันมากเพราะเราจะทำตามลักษณะที่คนไข้ต้องการปรับแต่ด้วยข้อจำกัดของกระดูกที่มันมีความบางหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ย ทรงที่ทำด้วยผนังกั้นจมูกอาจจะมีลักษณะก็คืออาจจะมีหยดน้ำเล็กน้อยอาจจะดูซอฟต์กว่า แต่ในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์เรื่องของความงามของคนไข้ ของคนไข้เนี่ยก็ จะมีความเปลี่ยนแปลงไป สมัยก่อนเนี่ยคนอยากเน้นอยากโด่งอยากพุ่ง ปัจจุบันเนี่ยคนต้องการความ natural ก็คือเรื่องโด่งพุ่งมันจะเริ่มลดระดับแหละบางคนแบบอยากเรียวอยากแหลมอยากโด่ง ซึ่งอันเนี้ยพอมันเกินโอเวอร์เกินไปเนี่ยพอเราอยู่ไปกับมันนานๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคละมันไม่ปกติมันดูแบบมันดูหลอกมันดูไม่ real ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยเหมือนว่ามีการปรับเรื่องของทรงให้มันแบบ harmony กับใบหน้าแต่ละคนมากขึ้นนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าทรงจมูกในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์กับคนไข้มากขึ้น เพราะว่า คนไข้เนี่ยมีความต้องการที่หลากหลาย บางคนอยากยาว บางคนอยากพุ่ง บางคนอยาก soft บางคนอยากให้ดูเหมือนไม่ทำบางคนอยากให้ดูเหมือนทำแบบชัดๆ บางคนอยากออกแนวแบบ ดาราแนวนางแบบแนวแบบเป็นตัวเองหรือมันมีหลายแนว ดังนั้นเนี่ยการที่เราแบบเหมือน delicate กับงาน การที่เราลงรายละเอียดมากๆขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ตอบโจทย์ของคนไข้มากขึ้น บางคนเขาก็จะมีการกลัวว่าใช้ซี่โครงเนี่ยจะมีการติดเชื้อไหมนะครับมีเรื่องของแบบการใช้ชีวิตจะเปิดปกติไหมนะแต่ต้องบอกเลยว่าการใช้ซี่โครงเนี่ยปลอดภัยมาก โอกาสติดเชื้อน้อยมากๆนะครับเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยโอกาสการติดเชื้อเนี่ยเกิดจาก3จังหวะ ครับอย่างเช่นจังหวะที่1เนี่ยก็คือก่อนทำ บางทีคนไข้อาจจะมีการติดเชื้อแบบเป็นไซนัสแบบไม่สบายอยู่ก่อนแล้วไม่ได้ประเมินเนี่ยแล้วเราเอาไปทำบางทีเชื้อมันยังมีอยู่ในจมูกเขาเพราะมันติดกันโพรงจมูกเรามือหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสนะครับเนาะสองเนี่ยคือติดเชื้อในระหว่างที่ทำก็คือ sterile technique ซึ่งโดยส่วนใหญ่หมอจะต้องแบบทำให้มัน sterile technique อยู่แล้วอันนี้นะครับเนาะส่วนที่3เนี่ยก็คือหลังทำนะฮะหลังทำก็คือว่าหลังทำแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของโอเคมีน้ำเข้ามือไปโดนหรือว่ามีเรื่องของแบบว่าอาจจะเป็นไม่สบายเป็นหวัดหรืออะไรขึ้นมามันก็มีโอกาสดังนั้นเรื่อง sterile technique ในการทำในห้องผ่าตัดคือสิ่งที่เรา control ได้ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญตรงนี้มากๆครับจริงๆเรื่องของเทรนด์นะครับส่วนใหญ่พวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนไข้ด้วยนะครับคนไข้รับข้อจำกัดได้ไหม เคลียร์ในเรื่องของการคุยกันไว้ว่าการทำซิลิโคนยังมีที่ทำอยู่แต่มันมีข้อจำกัดอยู่ว่าทำได้แค่ไหนฝืนธรรมชาติได้ไหมเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าซิลิโคนอ่ะเวลาเราสีกับเนื้อเนี่ยมันจะทำให้เนื้อบางลงเล็กน้อยดังนั้นพอบางลงเล็กน้อยเนี่ยบางคนที่เนื้อหนาฐานยาวๆโอเคเขาอาจจะพอใส่ได้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันไม่ตึงเกินไป แต่ถ้าเกิดที่เราจะไปใส่แล้วให้มันฝืนมากๆเนี่ยอันนี้เนื้อมันจะยืดขึ้นได้จริงแต่ปัญหาก็คือพอเนื้อยืดขึ้นน่ะมันจะสูญเสียความหนาของเนื้อไปด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาไปชนไปกระแทกเป็นสิวหรือว่า ฐานเขาเอียงอยู่แล้วเนี่ยขาของซิลิโคนอาจจะทะลุเข้ามาข้างในได้นะครับก็ใช้กระดูกซี่โครงต้องอาศัยเทคนิคคือบางครั้งเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าซี่โครงเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วก็ ทำค่อนข้างซับซ้อนดังนั้นการตัดซี่โครงมา1ซี่เนี่ยอันเนี้ยมันก็ต้องมีความสำคัญในการทำดังนั้นการจัดการวางการทำเนี่ยค่อนข้างสำคัญดังนั้นก็อาศัยเรื่องของเทคนิคประสบการณ์ค่อนข้างเยอะอยู่ราคาเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ได้มีเพดานอยู่แล้วนะครับคุณหมอแต่ละท่านก็อาจจะมีตัวเลขในใจแต่ละคนว่าเขา คิดว่าประมาณเท่านี้ถึงจะเหมาะสมจากประสบการณ์จากการทำงานจากเรื่องของ result หรือว่าจากเรื่องของแบบความมีชื่ออะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลส่วนใหญ่ก็คือมันขึ้นอยู่กับคนไข้ว่าถ้าเกิดคนไข้ได้เข้าไปนั่งคุยกับคุณหมอได้ปรึกษาได้รู้ว่าคุณหมอเนี่ยชื่ออะไรยังไงแล้วก็มีประสบการณ์มีเคสมีอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วเราคุยในเรื่องของลงใน detail มากขึ้นเนี่ยก็จะพอจะเข้าใจว่าโอเคฉันเหมาะกับแบบนี้นะแบบนี้นะอันนี้ก็เรื่องราคาก็จะเป็นตามมาแล้วเพราะว่าหมอแต่ละท่านบางคนก็อาจจะบอกว่ามีเทคนิค 1 2 3 4ชอบเทคนิคนี้หรือเทคนิคนี้คือบางที อันเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคแต่ละเทคนิคมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันดังนั้นอ่ะมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเอาคนไข้ทุกคนไปทำซี่โครงไม่ใช่ว่าซี่โครงคือ solution แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าแก้ปัญหาตามโจทย์หรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเกิดคนไข้เนี่ยรู้สึกว่าโอเคคือต้องการความแข็งแรงต้องการความแบบโด่งหรือว่าต้องการความแบบ safe เหมือนคงทนถาวร มันก็ซี่โครงก็จะตอบโจทย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นกระดูกหูเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีจุดหนึ่งก็คือกระดูกหูเนี่ยจะทนต่อแรงกดได้น้อยกว่าตัวซี่โครงดังนั้นเนี่ย เวลาเรา ฝืนธรรมชาติเหมือนดึงให้มันตึงอ่ะเนาะก็มันก็อาจจะทำให้เหมือนเวลาเนื้อมันกดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไอ้กระดูกหูที่เราซ้อนเป็นชั้นๆเนี่ยมันอาจจะมีการแบบหดตัวเล็กน้อยซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลังทำทันทีกับเวลาระยะยาวๆผ่านไปเนี่ยตัวผนังกั้นจมูกกับกระดูกหูอ่ะอาจจะมีการหดตัวเล็กน้อยตามลักษณะของเทคนิคครับ ก็จริงๆแล้วนะครับแต่ว่าในการทำศัลยกรรมเนี่ยอันนี้เนี่ยก็อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะว่าแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนสไตล์ไหนแต่ว่าก็คือจริงๆก็อยากจะฝากในเรื่องของ ความรู้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการหาข้อมูลเพราะปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมีค่อนข้างเยอะ เทคนิคก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คุณหมอเยอะด้วยดังนั้นเนี่ยแต่ละคนก็คนไข้แต่ละคนก็มีโอกาสที่จะได้ ปรึกษาแต่ละคนแต่ละคนมาแต่ละท่านเนี่ย ก็อาจจะใช้แบบเหมือน การตัดสินใจโดยการหาข้อมูลนะครับในการทำ